หากพูดถึงดาร์วิน นูนเยส หลายคนคงมีภาพจำสไตรเกอร์ผู้ปล่อยโอกาสทองหลุดมือบ่อยๆ passion ในสนามมาเต็ม แต่ความแน่นอนในการจบสกอร์ยังต้องขัดเกลาอีกเยอะ เปลี่ยนลูกง่ายให้เป็นของยาก แต่กลับทำลูกยากๆให้ดูเป็นเรื่องง่ายนี่ของถนัดเขาล่ะท่ามกลางความเป็นไปทั้งหมด อีกมุมอีกด้านนูนเยสกลับมีสถิติแปลกๆอยู่เรื่องหนึ่ง คือนับตั้งแต่ลงเล่นกับลิเวอร์พูลมาฤดูกาลกว่าๆเขาทำแอสซิสต์ทุกรายการไป 9 ครั้ง และทั้ง 9 ครั้งนั้นเป็นการจ่ายให้โมซาลาห์ทำประตูเพียงคนเดียวครับ แน่นอนสถิติดังกล่าวบ่งบอกในตัวมันอยู่แล้วว่าดาร์วินเล่นได้เข้าขารู้ใจซาลาห์ระดับหนึ่งเลย อย่างเกมลีกนัดล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดลิเวอร์พูลก็ได้ประตูปลดล็อกนาที 39 จากลูกยิงของซาลาห์ที่มีนูนเยส เป็นคนจ่ายสวยๆ ให้โมหลุดเข้าไปล่อเป้า พาทีมขึ้นนำ 1-0 หรือจะเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้กับเอเวอร์ตันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน เดอะเรดก็มาตอกฝาโลงเม็ด 2 ช่วงท้ายเกม จากจังหวะสวนกลับที่นูนเยส ไหลบอลให้ซาลาห์ซัดผ่านมือพิกฟอร์ดง่ายๆ เรียกว่า 2 จังหวะนี้ซาลาห์และนูนเยส ดูประสานงานได้ลงตัวและเคมีเข้ากันทีเดียว ประเด็นคือนอกจากประตูที่เกิดขึ้นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดและเอเวอร์ตันแล้ว ยังมีตัวเลขสถิติยืนยันชัดเจนว่าฤดูกาลนี้นูนเยสและซาลาห์สร้างโอกาสระหว่างกันมากที่สุดในลีกถึง 19 ครั้ง แถมทั้งคู่ยังจ่ายให้กันและกันอีก 5 แอสซิสต์มากสุดในลีกเช่นกัน อีกอย่างไม่ใช่แค่นูนเยสที่จ่ายให้ซาลาห์ยิงอยู่คนเดียวนะครับ ถ้าสังเกตตัวโมเองก็พยายามปั้น พยายามจ่ายให้น้องมันมีสกอร์อยู่บ่อยๆ คือถ้าดาวินไม่ทำหมูหก พลาดโอกาสทองที่ปีกรุ่นพี่ถวายพานให้ บางทีสถิติผลัดกันยิงผลัดกันจ่าย ระหว่างเขากับซาร่าอาจไปไกลกว่านี้แล้วก็ได้สำหรับซาร่านับตั้งแต่หมดยุค 3 ประสาน มาเน่และฟิมิโน่ทยอยย้ายออกไป บรรดาแนวรุก gen ใหม่ที่ถูกดึงเข้ามา เห็นจะมีก็นูนเยสนี่แหละเล่นเข้าขารู้ใจกับเขาสุด ครั้งหนึ่งหากซาร่าเคยมี partner อย่างฟิมิโน่ที่ใจกว้างเป็นทะเล หรือมาเน่ที่อาจจะตึงๆกันบ้าง แต่ก็เล่นร่วมกันได้อย่างมืออาชีพทว่าเมื่อถึงคิวดาวิน บทบาทของซาร่าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เขากลายเป็นพี่ใหญ่ผู้คอย support รุ่นน้อง ถ้าสังเกตทุกครั้งที่เล่นร่วมกับนูนเยส ซาร่าจ่ายได้เป็นจ่าย แทบไม่มีจังหวะหวงบอลฝืนเล่นเองเลย เรื่องน่าประทับใจคือซาร่าไม่ได้ให้ความช่วยเหลือนูนเยสแค่ในสนามครับ ย้อนกลับไปปลายปีก่อนดาวินนูนเยสออกมาเปิดเผยว่าโมซาร่าเคยโทรมาให้คำแนะนำกับเขาช่วงขวบปีแรกที่ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ซาร่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม และเขาก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งด้วย ตอนผมย้ายมาที่นี่ใหม่ๆ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเขา โดยที่ฟาบินโยอาสาเป็นล่ามให้ แน่นอน 2-3 เกมแรกผมประหม่าเอามากๆ หลายสิ่งอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่ผมคิด ในช่วงเริ่มต้นวันหนึ่งซาร่าโทรหาผม เขาบอกกับผมว่านายต้องใจเย็นๆน้องชายสำหรับที่นี่นายอาจจะยังใหม่อยู่ นายต้องค่อยๆเรียนรู้ปรับตัวให้เข้ากับสโมสร ซาร่าเล่าให้ผมฟังว่าเขาเองก็เคยผ่านช่วงเวลาทำนองนี้มาแล้ว สมัยย้ายมาค้าแข้งในยุโรปใหม่ๆ ณ วันนั้นภาษาอังกฤษของซาร่าแทบจะเป็นศูนย์ เขาบอกกับผมว่าเรื่องแบบนี้สามารถเรียนรู้กันได้ ขอแค่ใจเย็นๆ แล้วทำในสิ่งที่เคยทำกับเบนฟิก้า ทุกคนพร้อมให้การ support นายเต็มที่นูนเยส ฟังจากที่ดาร์วินเล่าต้องบอกว่าซาร่าให้ความช่วยเหลือเขาทั้งในและนอกสนามจริงๆแหละครับ ท้ายที่สุดสำหรับซาร่าและนูนเยส ไม่รู้ว่าการจับคู่ของพวกเขาจะไปสุดที่ตรงไหน แต่ต้องยอมรับว่าหลังได้เล่นร่วมกันผลัดกันยิงผลัดกันจ่ายบ่อยๆ คู่หูลิเวอร์พูลยุคใหม่อย่างดาร์วิน นูนเยสและโมซาร่าดูอันตรายและน่าติดตามทีเดียวครับ